คุณตา คุณตามานั่งดูสายน้ำอีกแล้วไม่หนาวเหรอคะ ไม่หนาวจะหลาน วันนี้ตาแต่งตัวซะอุ่นเจียว แล้วทำไมคุณตามานั่งดูสายน้ำตรงนี้ล่ะคะ ตาคิดถึงตอนที่น้ำท่วมเมื่อปีที่แล้ว คิดขึ้นมาทีไรก็อดใจหายไม่ได้สักที ใช่ค่ะ Waruta คิดขึ้นมาก็เช่นเดียวกันกับคุณตา ใจหายวันแรกที่ Waruta เห็นนะคะ ตกใจมากๆเลยค่ะ น้ำมาจากไหนกันก็ไม่รู้ ท่วมไปทุกที่เลยค่ะ ดีที่เรามีต้นไม้หลากหลาย เขาก็ช่วยพยุงน้ำไม่ให้ไหลเชี่ยวไปได้เยอะทีเดียว หลานลองดูเถอะ เห็นซากกิ่งไม้ใบไม้ที่ติดอยู่บนต้นไม้นั่นไหมล่ะ Waruta เห็นค่ะคุณตา บางต้นมีท่อนซุงอยู่บนต้นไม้เลยค่ะคุณตา นี่แหละ ประโยชน์ของต้นไม้ล่ะ เขาช่วยชะลอความเร็ว ความแรงของกระแสน้ำได้ ทำให้เกิดความเสียหายน้อยลง อย่างนี้เราต้องช่วยกันปลูกป่าเยอะๆแล้วค่ะคุณตา ป่าช่างมีประโยชน์เยอะแยะมากมายจริงๆเลยค่ะ คุณตาคะ แล้วสำหรับคนที่เขามีพื้นที่น้อย แต่อยากจะปลูกป่ากับเขา เราจะมีวิธีการแนะนำเขาแบบไหนคะ ก็ไม่ยาก ปลูกไม้5ระดับในหลุมพอเพียง แค่เรามีพื้นที่แค่เม็ดคูณเม็ดแค่นี้เราก็สามารถมีทุกอย่างที่เราอยากจะกิน แถมช่วยกันสร้างป่าเล็กๆให้กับพื้นที่ของเราได้ด้วย หมายความว่าอย่างไรคะคุณตา หลุมพอเพียง Waruta ยังไม่เคยได้ยินเลยค่ะ หลุมพอเพียงนั่นก็คือ การปลูกพืช5ระดับ ปลูกกล้วยตรงกลาง เพื่อเป็นพี่เลี้ยง และก็ปลูกพืช5ระดับ รอบต้นกล้วยนั่นเอง เป็นการลดภาระ การรดน้ำ การใช้พื้นที่น้อยสุด แต่ให้เกิดประโยชน์มากที่สุดนั่นเอง สุดยอดเลยค่ะ มีพื้นที่แค่เม็ดคูณเม็ดเราก็สามารถปลูกทุกอย่างได้แล้ว แล้วทำไมต้องใช้ต้นกล้วยเป็นพี่เลี้ยงล่ะคะคุณตา ต้นกล้วยเป็นพืชที่มีน้ำเยอะ เขาก็จะส่งความชุ่มชื้นให้กับพืชที่อยู่รอบๆของเขาด้วย ดีจังเลยค่ะคุณตา ต้นกล้วยจ้างเป็นพืชที่มีน้ำใจมากๆเลยค่ะ ใจแล้วหลานเอ้ย ถ้าคิดไม่ออกจะปลูกอะไร ตาขอแนะนำกล้วย แล้วทุกอย่างก็จะเป็นเรื่องกล้วยกล้วย คุณตาสุดยอดมากๆเลยค่ะ แล้วไม้5ระดับมันมีอะไรบ้างคะคุณตา Waruta ยังไม่ค่อยเข้าใจเลยค่ะ สูง กลาง เตี้ย เรีย ดิน กินหัวไงจะหลาน อะไรนะคะคุณตา สูงกลางเตี้ยเรียดิน กินหัว Waruta ก็ยังไม่เข้าใจค่ะ คุณตาช่วยอธิบายให้ Waruta เข้าใจนิดหนึ่งนะคะ คุณตา ตาหมายถึงต้นที่สูงนั่นก็คือไม้ยืนต้นนั่นเอง ก็จะมีต้นตะเคียนยางนาสักเป็นต้น ส่วนกลางนั่นก็คือมะม่วงมะพร้าวไผ่ ส่วนต้นที่เตี้ยก็จะเป็นจำพวกพริกมะเขือกะเพราส่วนที่เรียดินก็หลานจะเห็นก็จะมีแตงโม ฟักทอง อัญชัน ส่วนใต้ดินนั่นก็คือพวกจำพวกที่มีหัว ขิง ข่า มันเผือกนั่นไง หลานพอเข้าใจไหม สูงกลางเตี้ยเรียดิน กินหัวว้าว สุดยอดมากๆเลยค่ะ คุณตาเข้าใจแล้วค่ะ Waruta เข้าใจแล้วค่ะ ไม้5ระดับสูงกลางเตี้ยเรียดิน กินหัว ใช้พื้นที่น้อยแต่เกิดประโยชน์สูงสุดช่างเป็นศาสตร์พระราชาที่นำมาให้ทุกคนได้ปฏิบัติกันทุกระดับทุกพื้นที่มีพื้นที่น้อยก็สามารถทำได้ แถมมีอาหารให้มีกินอุดมสมบูรณ์ด้วย พ่อหลวงท่านทรงพระเมตตาให้กับพวกเราคนไทย หาที่เปรียบไม่ได้ เมื่อเป็นแบบนี้ พวกเราคนไทยทุกๆคนจะต้องช่วยกันนำศาสตร์ของพ่อหลวงมาปฏิบัติ เพื่อความมั่นคงยั่งยืน Waruta ก็ขอเป็นส่วนหนึ่งในการนำศาสตร์ของพ่อหลวงมาปฏิบัติ มาใช้ในการดำเนินชีวิตด้วยค่ะคุณตา คุณตานั่งนานแล้วลุกขึ้นเดินกันสักหน่อยดีไหมคะ เดี๋ยว Waruta ช่วยพยุงคุณตาค่ะ ไม้เท้าคุณตาอยู่ไหนคะ อยู่นั่นไงหลาน ไปค่ะคุณตา ลุกขึ้นช้าๆนะคะ อากาศเย็นแบบนี้เราต้องเดินค่ะ ไปจ้ะหลาน ตาก็นั่งนานแล้ว ดูสายน้ำก็คิดอะไรเพลินๆไปเรื่อย ไปกัน